สวัสดียามเช้าจากออสเตรียยุโรปค่ะคุณผู้ชมเช้านี้หลังจากที่ไปส่งน้องอเล็กเพิ่นไปโรงเรียนแล้วนะคะ กิจกรรมของแม่จ๋ากับป๊าป๊าในวันนี้ระหว่างที่น้องอเล็กไปโรงเรียนก็คือ เดี๋ยวเราจะเอารถของเราไปเปลี่ยนยางนะคะ เนื่องจากว่ายางที่ใส่อยู่ก็คือเป็นยางของสำหรับฤดูหนาวนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ก็คือเข้าสู่ฤดูร้อนเต็มโตแล้วนะคะ ดังนั้นเราจะต้องเอารถของเราไปเปลี่ยนยางสำหรับยางฤดูร้อนค่ะพี่น้องซัมเมอร์เนาะเราทำการนัดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ และตอนนี้เราก็เอารถไปทิ้งไว้ร้านยางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เขาเจ้าบอกว่าใช้เวลาประมาณสักเกือบชั่วโมงหนึ่งแหละในการเปลี่ยนยางนะคะแล้วก็ตอนนี้แม่จ๋ากับป๊าป๊ามีเวลานะคะ ก็เลยพากันมานั่งอยู่ในห้างนะคะ ก็เลยมาดื่มกาแฟถ่าค่ะพี่น้องค่ะเวลา แล้วก็หลังจากที่ซ่อมรถเสร็จพอดีก็ได้เวลาที่น้องอเล็กเพิ่นจะเลิกเรียนตอนเที่ยงค่ะพี่น้อง
This easy and cheap.
หืม
Maybe I make this one.
วีซ่า ไทยวีซ่า for tourist อ่าฮะ
Tourist.
tourist visa
Because you can make visa for 60 days, this is 2 months,
อือฮึ
and it can be extended to 30 days more, 3 months.
โอเค
€35 only.
คือเมื่อกี้พ่อบ้านเพิ่นเว้าถึงเรื่องของการเฮ็ดวีซานะคะแล้วก็คือช่วงนี้เพิ่นก็จะพยายามหาข้อมูลของเพิ่นไปแหละนะคะว่าหลังจากที่เพิ่นเกษียณแล้วถ้าเราไปอยู่เมืองไทยหรือว่าไปเที่ยวเมืองไทยทำยังไงเราจะสามารถอยู่เมืองไทยได้นานขึ้นนู่นนี่นั่นอิหยังประมาณเนี้ยก็คือกฎหมายอิหยังต่างๆก็ค่อนข้างที่จะเปลี่ยนนะคะ ดังนั้นพ่อบ้านเพิ่นก็คือแบบเฝ้าติดตามความเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลานะคะ คือต้องรีบหาข้อมูลแหละเพราะว่าใกล้เวลาที่เกษียณแล้วนะคะสำหรับพวกเราก็บ่แม่นอิหยังที่แบบว่าจะตัดสินใจง่ายๆนะคะ เนื่องจากว่าโรงเรียนของน้องอเล็กแน่แล้วก็ คือเราต้องจัดการเรื่องอยู่ออสเตรียนะคะ ว่าจะเอายังไงแล้วก็ถ้าไปอยู่เมืองไทย แล้วเราจะเอายังไงกันนู่นนี่นั่นก็คือต้องใช้เวลาแล้วก็วางแผนดีๆในการตัดสินใจในอนาคตค่ะพี่น้อง และตอนนี้เราก็เปลี่ยนยางกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คนเก่งของเราบอกว่าอยากกิน KFC นะคะ เราทุกคนก็เลยพากันมาฝากท้องที่ KFC สำหรับมื้อนี้ค่ะพี่น้อง และมื้อนี้อากาศหนาวหนาวค่ะพี่น้องอยากบอกว่าอากาศหนาวแฮงแล้วที่นี่ฝนก็ตกค่ะพี่น้องสำหรับมื้อนี้ เหตุผลที่เรามาเปลี่ยนยางในวันนี้ เพราะว่าเราจะเดินทางไกลเดี๋ยวเราจะไปเวียนนากันค่ะพรุ่งนี้นะคะ
สวัสดีครับหน่อย สวัสดีครับปั๊บปะ
ครับครับ
เหตุผลที่เราจะไปเมืองเวียนนากันนะคะ ก็คือว่าพ่อบ้านเพิ่นมีคุมสอบนักศึกษาอยู่2มื้อค่ะพี่น้อง แล้วก็ที่นี่เราจะไป2วัน1คืนนะคะสำหรับเมืองเวียนนาเนาะดังนั้นก็คือแบบว่าที่น้องอเล็กกับแม่จ๋าตามไปก็คือว่าเดี๋ยวแม่จ๋าจะไปสถานทูตไทยค่ะพี่น้องแม่จ๋าจะไปเฮ็ดพาสไทยนะคะ ก็คือพาสปอร์ตไทยเรานั่นเองนะคะ ซึ่งเราก็ทำนัดกับสถานทูตไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ใครที่จะไปติดต่อทำบัตรทำอะไรก็แล้วแต่เนาะเราก็ต้อง book นะคะ จองออนไลน์ไว้นะคะ ซึ่งเราก็เฮ็ดทำการจองเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วทีนี้ในการจองเราจะไปทำอะไรเราก็แจ้งเหตุผลเข้าไปแล้วก็ เราก็ดูแล้วก็เตรียมเอกสารอะไรต่างๆ มาให้พร้อมและครบให้เรียบร้อยนะคะ อีกอย่างคือบ้านของเฮาก็ไกลค่ะ จนจะขับรถมาถึงเวียนนาก็คือใช้เวลาประมาณ 5-6 ชั่วโมงเลยนะคะ ดังนั้นก็คือว่าต้องเตรียมทุกอย่างให้พร้อม และถ้าเกิดเล่มออกนะคะ ก็คือเราจะไม่ได้มารับเองค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะให้ทางสถานทูตนะคะ เขาเจ้าส่งไปรษณีย์ไปให้เฮาอยู่บ้านเลย เฮาก็บ่ต้องมารับเองนะคะ แต่ว่าถ้าผู้ใดอยู่ใกล้ๆหรือสะดวกมารับเองก็สามารถมารับเองได้ค่ะพี่น้อง แต่พวกเฮาก็คือว่าอยู่ไกลมากๆนะคะ ดังนั้นก็คือว่าที่สะดวกที่สุดก็จะเป็นการส่งไปรษณีย์ค่ะ และอาหารที่ของเฮาสั่งก็มาเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง น้องอเล็กเพิ่นกำลังกินอย่างเอร็ดอร่อยเลยนะคะ เมนูที่เพิ่นสั่งในมื้อนี้ก็จะมีนักเก็ตไก่ค่ะพี่น้อง แล้วก็จะมีเบอร์เกอร์ ส่วนของพ่อบ้านก็จะเป็นเบอร์เกอร์เช่นกันเนาะ ส่วนแม่จ๋าก็อากาศหนาวๆแบบนี้แม่จ๋าก็บ่ค่อยอยากจะกินหยังดอกค่ะพี่น้อง ขอเป็นกาแฟคาปูชิโน่ร้อนๆหนึ่งแก้วก็พอนะคะ หลังจากที่กินอาหารเที่ยงกันตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะแวะไปบ้านนะคะ เราจะไปเอาขยะค่ะพี่น้อง เนื่องจากว่าวันนี้เราจะต้องเอาขยะไปทิ้งนะคะ ที่โรงทิ้งขยะในหมู่บ้านของเรานี่เอง และตอนนี้เราก็กำลังมาทิ้งขยะกันค่ะพี่น้อง ฝนก็ยังลงเม็ดตกโปรยปรายอยู่ค่ะ อากาศก็หนาวๆค่ะพี่น้อง และมื้อเช้าเนี่ยคือโทรหาย่า ย่าเพิ่นว่าอยากได้แบบพวกนมพวกหยังขนมปังเนาะ เฮาจะบ่อยู่บ้านกัน 2-3 มื้อ ดังนั้นก็คือว่าหลังจากทิ้งขยะแล้วเดี๋ยวจะไปฮับย่าค่ะ แล้วก็จะพาย่าออกไปซื้อของช้อปปิ้ง ของกินของใช้ของเพิ่นนั่นแหละนะ และพยากรณ์อากาศบอกว่าช่วงนี้อากาศจะบ่ดีประมาณ 2-3 อาทิตย์เลยค่ะพี่น้อง อาจจะติดลบหรือมีหิมะตกค่ะ ดังนั้นก็คือเดี๋ยวไปช้อปปิ้งกลับมาบ้านแล้วเดี๋ยวแม่จ๋าจะไปเลาะสวนผักค่ะพี่น้อง เพราะว่าเฮาจะบ่อยู่บ้านกัน 2-3 มื้อนะคะ และตอนนี้ทิ้งขยะเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปรับย่าที่บ้านกันค่ะ พอมาถึงบ้านย่าก็บ่มีหยังดอกค่ะพี่น้อง เพิ่นก็ไปยกมาเลยนี่ เอา มา มา มาดื่มก่อน อากาศหนาวๆ เธอมักอันไหน มักยี่ห้อไหน เปิดขวดไหนดี อันไหนแซ่บ มากินก่อนจั่งไปช้อปปิ้งมานะพี่น้อง
Ich hoffe, ich krieg eins.
Jetzt ein Einser noch.
Und ah, ich bin dein Boot! Aber ich bin der Mamas Boot.
Du bist mit der Mama.
Also ich will da einfach durchstehen.
บรรยากาศด้านนอกที่บ้านของย่านะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ฝนก็ยังลงเม็ดอยู่เรื่อยๆนะคะ แล้วก็คิดว่าจะตกแล้วก็ลงเม็ดอยู่แบบนี้ไปจนแบบว่า 2-3 อาทิตย์เลยนะคะ แล้วก็กลางคืนก็คือหนาวติดลบ แล้วก็อาจจะมีหิมะลงค่ะพี่น้อง และตอนนี้เฮาก็นั่งดื่มน้ำองุ่นกันค่ะพี่น้อง คนละแก้วสองแก้ว พอให้ร่างกายอบอุ่นค่ะ แล้วก็เล่นเกมไปพร้อมนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราออกไปซื้อของกันค่ะ บรรยากาศแบบนี้บ่เป็นตาออกไปไสเลยค่ะพี่น้อง เป็นตานอนแบบว่าอุ่นๆอยู่ในบ้านนะคะ
Okay. Da.
Schneit es auch heute Nachmittag immer wieder bei einer Schneefallgrenze zwischen
ตอนนี้เราก็ซื้อของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กลับบ้านกันค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้อุณหภูมิประมาณ 3 องศาค่ะพี่น้อง และฝนที่กำลังตกลงมาตรงนี้นะคะ ก็คือว่าค่อนข้างที่จะบ่แม่นน้ำแล้วนะคะ ค่อนข้างที่จะไปในทางแบบว่ากำลังจะเริ่มเป็นน้ำแข็งแล้วค่ะสำหรับฝนนะคะ
Der Verkehrsservice Österreichs mit Michi Matzke und vor wenigen Minuten ist in Vorarlberg ein Unfall passiert, Michi.
Auf der A14 der Rheintalautobahn Richtung Innsbruck zwischen Götzis und Klaus, genauer gesagt bei Kilometer 29,5. Die Überholspur ist gesperrt, Sie kommen langsam rechts vorbei.
บริเวณปลายเขาที่สูงๆนะคะ พี่น้อง ตอนนี้หิมะตกแล้วตั้งแต่เมื่อคืนค่ะ
Das ist Café, da ist nicht einmal eine Heizung drin, schau.
Ja,
Dem Lokal.
พอมาถึงบ้านย่านะคะ หลานชายนะคะ อายุ 13-14 ปีนี่แหละ เพิ่นก็มาซอยย่าตัดฟืนค่ะ เนื่องจากว่าบ่คิดว่าอากาศจะหนาวอีกค่ะ ดังนั้นเราต้องใช้ฟืนในการที่แบบว่าจะก่อไฟฝิงในบ้านนะคะ แล้วก็พี่ชายของพ่อบ้านเพิ่นก็มาพร้อมค่ะพี่น้อง แล้วก็เมียเพิ่นเนาะ บ้านของเฮาก็เช่นกันค่ะพี่น้อง ตอนแรกก็คือเครื่องทำความร้อนในบ้านคือเราปิดไปแล้วตั้งแต่กลับมาจากเมืองไทย คือตอนนี้จะต้องเปิดใหม่ค่ะ เพราะว่าอากาศหนาวเย็นหลายอาทิตย์เลยค่ะพี่น้อง หลังจากนั่งคุยกันอยู่บ้านย่าสักพักนะคะ เราก็แยกย้ายกันกลับบ้านเนาะ พอมาถึงบ้านแม่จ๋าก็ฟ้าวเข้าสวนค่ะพี่น้อง มาสำรวจสวนผักนะคะ ต้นคะน้าใบหยิกของแม่จ๋าก็เอนเอียง เนื่องจากว่าลมค่ะพี่น้อง ลมพายุมา แล้วก็ผักชีของแม่จ๋าเห็นบ่ หักระเนระนาดเลย ลมแฮงคักขนาดค่ะพี่น้อง ดีนะที่บ่มีลูกเห็บตกนะคะ บ่ซั้นคือแบบว่าพืชผักในสวนของเฮาจะเสียหายกว่านี้ เดี๋ยวแม่จ๋าคิดว่าจะหาแนวมามัดผักชีไว้ให้เขายืนต้นค่ะ เพราะว่ากว่าที่เขาจะติดเม็ดติดหยังได้เก็บเมล็ดพันธุ์ก็คือว่าต้องใช้เวลาอีกเป็นเดือนค่ะพี่น้อง ดังนั้นจะต้องหาแนวมามัดเขาไว้เนาะ คะน้าใบหยิกที่ว่าต้นใหญ่ๆ แม่จ๋าตัดสินใจแล้วล่ะ เดี๋ยวจะตัดเขาออกเลยนะคะ เพราะว่าเอาไว้ก็จะเป็นปัญหาอุปสรรค เพราะว่าเดี๋ยวต้องใช้เวลาอีกโดนเช่นกันกว่าจะมีเมล็ดแก่ๆ ให้เฮาได้เก็บนะคะ ก็ใช้เวลาเป็นเดือน ดังนั้นแม่จ๋าคิดว่าจะเพาะเอาใหม่ดีกว่าค่ะ จะรื้อต้นเก่านั้นออกนะคะ แต่ว่าก็ทยอยรื้อออกนะคะ ทยอยตัดออกนะ ปลายเขาค่ะพี่น้อง หิมะตกแล้ว และคาดว่าคืนนี้นะคะ ที่บ้านของเราก็น่าจะตกเช่นกันค่ะพี่น้อง เพราะว่าเขาตรงนั้นก็อยู่บ่ไกลค่ะ อากาศหนาวเย็นแฮงนะคะ เดี๋ยวแม่จ๋าจะไปหาผ้ามาห่มให้ผักนะคะ สำหรับผักต่างๆ ที่คิดว่าอากาศหนาวเย็นประมาณนี้แล้วบ่น่าจะรอดนะคะ น่าจะเป็นแตงกวาแล้วก็มะเขือเทศนะคะ ที่ไม่รอดแน่ๆ ค่ะพี่น้อง จั่งใดก็บ่รอดนะคะ แต่สำหรับถั่วลันเตาที่แม่จ๋าปลูกไปแล้ว ถั่วลันเตาเขาบ่มีปัญหากับอากาศเย็นค่ะ เขาก็สามารถทนได้อยู่นะคะ ก็เดี๋ยวรอให้อากาศดีกว่านี้ แม่จ๋าว่าจะหาถั่วลันเตามาปลูกเพิ่มตรงนี้อีกนะคะ ผักที่บ่แนะนำให้ปลูกในช่วงนี้ก็จะมีบักเขือเทศนะคะ แตงกวา พริก หรือว่าจะเป็นซุกินี หรือว่าบวบฝรั่งนะคะ ฟักทองอะไรต่างๆ พวกนี้ไม่สามารถที่จะปลูกได้ในช่วงนี้ เพราะว่าอากาศเปลี่ยนแปลงอยู่ค่ะ อากาศหนาวติดลบ แล้วก็ บางวันหิมะตก บางทีอาจจะมีลูกเห็บตกนะคะ ดังนั้นอย่าเสี่ยงปลูกเลยค่ะ อันนี้คือแม่จ๋าได้ซื้อมาแล้ว แม่จ๋าก็ได้ลงดินแล้วเนาะ ก็เลยแบบว่าปลูกเข้าไป บ่รอดก็เดี๋ยวจั่งหามาปลูกใหม่ค่ะ บ่เป็นหยัง มันได้ปลูกไปแล้วเนาะ ก็แม่จ๋าเคยบอกอยู่ว่าปีนี้แม่จ๋าปลูกเร็วเกินไปนะคะ เพราะว่าบ่แน่นอน ถ้าจะให้แน่นอนที่สุดเป็นเดือนหน้าค่ะพี่น้อง อากาศจะมั่นคง สามารถปลูกพวกพริก พวกแตงกวา มะเขือเทศ ถั่ว อิหยังต่างๆ สามารถปลูกได้เนาะ ก็ประมาณนี้แหละ มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งนะคะ สำหรับคลิปนี้แม่จ๋าก็ต้องขอลาไปก่อนเนาะ จั่งใดเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกๆการติดตาม รับชม รับฟัง เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ท้ายคลิปนี้แม่จ๋าก็ขออวยพรให้ FC ของแม่จ๋าทุกคนนะคะ จงมีแต่ความสุขความเจริญ ไม่เจ็บไม่จน มีความสุขในทุกๆวันเช่นกันเนาะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ